ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาลูกหลานที่รัก วันนี้มาต่อกันเรื่องของมโหสถบัณฑิตตามเดิม เป็นอนุว่าคนทั้งสี่ ตกลงไปในหลุมอุจจาระ หลุมมีความสูงมาก แต่ว่าจำนวนอุจจาระที่มีในสุมในหลุมมันแค่เอว แล้วก็ต้องทรมานอยู่ในหลุมนั้นทั้งตลอดคืนก็นั่งลองคิดดู คิดดูว่ามันจะเป็นความสุขหรือเป็นความทุกข์ นี่อารมณ์อิจฉาริษยาบุคคลอื่นนี่ผลมันก็สนองในชาติปัจจุบัน เป็นอันว่าพิษของเจ้าเฒ่าสารพัดพิษนี่มันร้ายแรงมากลูกหลานที่รัก ยิ่งฟังไปข้างหน้าจะเห็นว่าเขาจะไม่ได้รู้สึกตัวเขาเลยว่าเขาเป็นคนชั่ว ว่าเขาเป็นคนเลวนี่คิดจะฆ่าผัวเขาเอาเมียมัน การแกล้งเห็นว่ามโหสถบัณฑิตเป็นคนมีปัญญากว่า แต่ความจริงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน ว่าถ้าคนดีนะ ถ้าเราอยากจะดีแต่เห็นใครเขาดีกว่าเรา จงดินยินดีในความดีของเขา ไม่อิจฉาริษยาแล้วเราก็คบค้าสมาคมกับคนดี ถ้าเราทำอย่างนี้แล้วก็ไอ้ความดีนั้นมันจะสนองเรา ที่หมายความว่าที่ว่าความดีจะสนองก็เพราะว่า เราก็เราก็มองดูว่าเขาดีเพราะอะไร ทำไมเขาจึงดีแล้วก็มองดูความความประพฤติการปฏิบัติว่าเขาทำแบบนี้ดีเราเอาอย่างบ้าง เพียงเท่านี้และลูกหลานทั้งหลายเราก็จะดีด้วยช่วยกันดี แต่การอิจฉาริษยาแบบนี้มันเป็นพิษเป็นภัย ดูบรรดาเสนกเป็นต้นอาจารย์ทั้งสี่ที่มีจิตคิดร้ายต่อมโหสถ แทนที่จะประโยชน์จะตกกระตนก็กลายเป็นโทษมาคุยกันต่อไป เป็นอันว่าบัณฑิตทั้งสี่คนเมื่อลงไปพบกันในหลุมอุจจาระ ซึ่งลึกขนาดท้องนะ อุจจาระเนี่ยจมจากขาขึ้นมาถึงท้อง จึงปรึกษากันว่านี่เราจะทำยังไงกันดีนี่ มันเป็นเรื่องที่น่าอับอายขายหน้าอย่างยิ่ง ครั้นจะขึ้นก็ขึ้นไม่ได้ไอ้ปากหลุมก็อยู่สูงมาก ทั้งสี่คนอยู่ในหลุมตลอดคืนแต่พอรุ่งขึ้นเช้า นางอมรได้คนเอาเชือกหย่อนลงไป แล้วก็ฉุดขึ้นมาทีละคน เมื่อขึ้นมาพร้อมกัน จึงให้อาบน้ำชำระร่างกายแล้วก็มีโกนมาโกนผมโกนหนวด เอาอิฐถูไปจนเลือด กระซิบซิบแหม นี่ความจริงลูกหลานทั้งหลายคิดว่าก็พวกนี้เป็นผู้หญิงทำไมทำกับผู้ชายได้ จะจะลืมว่ามโหสถนะมีบริวารคือมีเพื่อนตั้งพันคน แล้วก็มีคนรับใช้ที่พระราชามอบให้อีกเป็นร้อยๆคน ก็รวมความว่าคนของมโหสถจริงๆอ่ะถ้าจะ นับกันก็ในบ้านมีตั้งหลายพันคน ฉะนั้นจึงได้ทำกับไอ้เฒ่าทรชนชนิดได้แม่ อยากจะทำกับคนตั้งสองสามคนนะ ที่มันมีจิตคิดประทุษร้ายต่อบรรดาประชาชนชาวไทย ทำให้คนไทยต้องตกระกำลำบากนับเป็นแสนแสนคนนี่ เจ้าเฒ่าทรชนประเภทนี้เจ้าเฒ่าทั้งสี่นี่มันมีคติทำลายก็ขอโทษขอโทษ แต่ความจริงเรื่องนี้ไม่ใช่ประเทศไทย เป็นเมืองของพระเจ้าวิเทหราช ที่เป็นเมืองมิถิลามหานคร ใช่หรือไม่ใช่จำไม่ได้ นี่ให้อาบน้ำชำระกายแล้วก็มีโกนมาโกนผม โกนหนวด เอาอิฐมาถูจนเลือดออกซิบๆแล้วก็ตำข้าวสารเข้าหนึ่งทนานใช่ไหม กับ ผสมกับน้ำเอาข้าวสารมาหนึ่งทนาน ผสมกับน้ำแล้วก็ตำให้ละเอียดตำข้าวสารละเอียดก่อน แล้วก็เอาไปเปียกกับข้าวเปียก รู้จักข้าวเปียกไหมที่เขาหุงไปเปียกเป็นข้าวเหนียว แล้วก็ทาทั่วจนตัวของมันดิบมันเหนียวนี่ ทาจนทั่วตัวของคนทั้งสี่ตั้งแต่ศีรษะ แล้วก็นุ่นโรยให้ทั่วแต่งตัวตลอดกายให้แต่งตัวซะสวย ดูดูก็มีขนปุยเป็นนุ่นคล้ายชะนีขาวๆโรยให้ทั่วตั้งแต่หัวตลอดเท้า ทำเท่านี้ก็ยังไม่พอ นางก็ให้เอาเสื่อลำแพนมาม้วนตัวบัณฑิตทั้งสี่ แล้วก็เชือกมัดปิดปากไว้เห็นไหมปิดทั้งหัวปิดทั้งท้าย พอเสร็จแล้วก็คนแบกไปเพื่อนำไปถวายพระราชา พร้อมกันนี้นางก็นำราชาภรณ์ทั้งสี่ นำเข้าไปถวายด้วย เป็นว่าเครื่องประดับทั้งสี่ที่อาจารย์เสนกเอามาขายเอามาให้นั่นแหละมาให้โดยบายนางนางก็นำไปด้วย เมื่อพระราชาทรงทราบว่านางอนมนางอมรจะมาเฝ้า จึงได้ทรงอนุญาตให้เข้าเฝ้าได้ นางอมรกราบทูลว่าขอเดชะ กระหม่อมฉันนำเครื่องบรรณาการมาทูลเกล้าถวายพระองค์พระเจ้าค่ะ แล้วนางก็เอาคนเอาเสื่อลำแพนมาวางไว้แทบพระบาทของพระราชา พระราชาทรงรับสั่งให้เปิดเสื่อลำแพนนั้นออก พอทอดพระเนตรเห็นบัณฑิตทั้งสี่ มองแล้วก็เหมือนลิงเผือก ความจริงเหมือนลิงเผือกก็เหมือนเหมือนชะนีก็เหมือนเป็นขาวโพลนไปทั้งตัว แต่ลักษณะเป็นคล้ายลิงเผือกมากกว่า จึงทรงนิ่งอึ้งไม่ได้ทรงทราบต้นสายปลายเหตุ ประทับนิ่งอยู่ตั้งนาน เจ้าประทับดุษณีภาพอยู่ไอ้ดุษณีภาพที่เรานิ่ง บรรดามหาชนบรรดาประชาชนทั้งหลายเห็นบัณฑิตทั้งสี่ มีลักษณะอย่างนั้น ก็พูดกันว่าโอ๋หนอเจ้าลิงเผือก เจ้าลิงเผือกเอ้ยงามจริงๆนะพ่อลิงเผือกนะ สวยเหลือเกินงามเหลือเกินแล้วก็พาคนเราะเฮฮากันใหญ่ปรบมือกันลั่นลั่นพระนคร บรรดาบัณฑิตทั้งสี่แสนที่อับอายขายหน้า ลูกหลานทั้งหลายอาจจะสงสัยว่าชาวบ้านเนี่ยเขารู้ได้ยังไง ก็เขารู้ว่าคนในบ้านมโหมโหสถเป็นพันๆคน เมื่อทำอย่างนี้แล้วคนต่อคนก็ส่งข่าวกันไปไอ้เรื่องการส่งข่าวกันนะ เราส่งข่าวด้วยวิทยุเราส่งข่าวด้วยหนังสือพิมพ์นี่มันช้ากว่าข่าวปากคน ข่าวปากคนนี่เราส่งกันได้ง่ายแล้วก็สะดวก ประเดี๋ยวเดียวคนก็มาเต็มล้อมพระราชวังของพระราชาไว้ แล้วนางอมรก็ยังได้ปล่อยลิงเผือกตัวใหญ่ๆออกมาแกก็เฮกันใหญ่หัวเราะกันฮาตึง บรรดาท่านบัณฑิตทั้งสี่ไม่ใช่บัณฑิตแล้วเป็นบัณฑิตแล้ว แสนที่จะอับอายขายหน้าแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง ได้แต่นั่งก้มหน้านิ่งเฉย นี่ลูกหลานที่รักปัญญาเป็นของสำคัญ ไม่ว่าอะไรทั้งหมดมันไม่เกินปัญญา ถ้าเรามีปัญญาที่อย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นไปโดยสะดวก นางอมรได้นำราชาภรณ์ทั้งสี่คือจุลามณี พระสุวรรณมาลา แล้วก็ผ้ากำพลปูพระแท่นพระแท่นบรรทม ฉลองพระบาททองคำพระถวายพระราชาและกราบทูลว่าขอเดชะ ข้าแต่มหาราชเจ้า หม่อมฉันขอถวายความสัตย์จริงว่ามโหสถไม่ได้เป็นโจร ดังคำกล่าวของบัณฑิตทั้งสี่ แต่ที่แท้จริงนั้นบัณฑิตทั้งสี่นี่ บัณฑิตทั้งสี่ของพระองค์ของพระองค์นั่นแหละพระเจ้าข้าเป็นโจร กระหม่อมฉันมีหลักฐานยืนยัน คือว่าสามารถจะเอาข้อเท็จจริงมีพยานพยานเสร็จ จะมายืนยันได้พระเจ้าค่ะ ขอพระองค์ได้ทรงโปรดกรุณาโปรดพระราชทานโอกาสให้หม่อมฉันได้กราบทูลความจริงเถิดพระเจ้าค่ะ พระราชาไม่ได้ทรงสดับ แต่ความจริงก็รักคนสองคนนี้อยู่แล้วนะ ก็ยังทรงตรัสอนุญาตว่าเราอนุญาตให้เจ้านำหลักฐานมาและก็จงให้การตามความเป็นจริงได้ นางอมรไม่ได้รับอนุญาตแล้ว จึงได้กล่าวว่าเสนกนี่เจ้าค่ะ รักจุลมณีคือปิ่นปักพระเกศา ปุกุสะ รักพระสุวรรณมาลา กามินรักผ้ากำพลคลุมแท่นบรรทม แล้วก็เทวินรักฉลองพระบาททองคำคนทั้งสี่นี้ได้ให้สาวใช้ ชื่อนั้นชื่อนั้นตามที่จดไว้แล้วก็เป็นลูกของใครลูกคนนั้น นำราชาภรณ์ไปไปให้คนละสิ่ง แล้วส่งไปขายที่บ้านของหม่อมฉันในวันนั้นเดือนนั้นปีนั้นบอกเสร็จ หม่อมฉันได้บันทึกไว้เป็นหลักฐานพร้อมแล้ว และการขายก็ขายแปลกบ้านอื่นไม่ไปไปบ้านหม่อมฉันบ้านเดียว หม่อมฉันเห็นผิดสังเกตเขาเดินวนไปวนมาร้องขายของแต่ไม่ได้บอกขายของสี่อย่างนี้ เขามีของคลุมเขาไว้แล้วก็บอกขายข้างบนของที่อยู่ข้างล่าง หม่อมฉันสงสัยจึงได้บอกกับเขาว่าฉันอยากหม่อมฉันอยากจะได้แต่ไม่มีเงินมา จึงให้ไปให้บอกสาวใช้คนหนึ่งมาหาพอเข้าไปก็เปิดดูก็ทราบว่าของทั้งสี่นี้อยู่ภายใน นี่หลักฐานของหม่อมฉันมีพระเจ้าค่ะขอองค์ได้ทรงทอดพระเนตรหนังสือบันทึก สำคัญที่หม่อมฉันนำมาด้วย แล้วก็ขอทรงรับไว้เป็นหลักฐานพิสูจน์หาความจริงเถิดพระเจ้าค่ะ ครั้นกราบทูลแล้วนางก็ถวายบังคมลากลับ พระราชาไม่ได้ตรัสว่าอะไรเพราะว่า ในพระทัยของพระองค์ยังนึกรังเกียจมโหสถอยู่ กับทรงทราบว่ามโหสถหนีไปเสียอีกก็ทรงแน่พระทัยว่ามโหสถต้องเป็นโจรรักราชาพรเป็นแน่ มิฉะนั้นแล้วก็คงจะไม่หนีไป แม้แต่นางมรจะมากราบทูลข้อเท็จจริงและหลักฐานอ้างอิง ก็แต่เพียงทรงนิ่งอยู่ยังไม่แน่ใจ ก็ยังไม่ทรงรับสั่งและไม่สอบสวนแต่ประการใดแต่อย่างใดทั้งหมด ตรัสให้บัณฑิตทั้งสี่กลับไปบ้าน แหม น่าเจ็บใจ เมื่อทรงตรัสให้บัณฑิตทั้งสี่กลับไปบ้านแต่มโหสถก็หนีไปแล้วนี่ เมื่อมโหสถหนีไปแล้วราชสำนักของพระราชาคือพระเจ้าวิเทหราชก็เงียบ ขาดคนสำคัญที่จะถวายอัตธรรมแก่พระราชา ให้มีความสุขุมกับพีรภาพก็เหลือแต่คนยุยงแต่แข่งแส ทำลายความสุขของคนทั้งชาติ จึงทำให้ราชสำนักหมดความคึกครื้นไม่เหมือนขณะที่มโหสถอยู่ แต่นี่เทพปัญหา ท่านกล่าวว่าในเวลานั้นเทวดาผู้สิงอยู่ณเสวกฉัตรของพระเจ้าวิเทหราช เมื่อได้สดับอัตธรรมเมื่อไม่ได้สดับอัตธรรมของมโหสถ คือเวลาที่มโหสถมาคุยมโหสถคุยเรื่องธรรมะธรรมโมไอ้ธรรมะเนี่ยคือกฎของความเป็นจริง ให้เป็นไปตามความเป็นจริงของจริงคือธรรมะของไม่จริงคืออาธรรมคือสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัย ธรรมะคือเป็นสิ่งที่ทำกำลังใจให้สดชื่น อย่างที่เราพูดอะไรจริงๆตรงไปตรงมาไม่โกหกมดเท็จอย่างนี้เขาเรียกว่าธรรมะ พูดเพื่อการสงเคราะห์อย่างน้ำท่วมเราอยากจะไปช่วยเขาให้พ้นจากความทุกข์ เมื่อความแล้งเกิดขึ้นเขาอดเขาอยากเราอยากจะไปช่วยเขาให้หมดทุกข์อย่างนี้เขาเรียกว่าธรรมะ ธรรมะไม่ใช่ของแปลกหรือว่าเราก็เราจะคุยกันบอกว่านี่บรรดาพ่อแม่ของเรามีคุณมากนะ ถ้าเราโตเราเกิดมานี่ถ้าไม่รักเราท่านปล่อยให้เราตายเมื่อไหร่ก็ได้ เราจะมาเรียนหนังสือทั้งหามีวิชาความรู้ก็เพราะอาศัยความรักของพ่อของแม่ ความจริงพ่อแม่ท่านเป็นคนดีมากเราควรจะมีความกตัญญูรู้คุณในท่าน อย่างนี้ก็เป็นธรรมะ ถ้าเราไปที่โรงเรียนครูบาอาจารย์สอนอย่างไงเราจำตามนั้นให้ประพฤติแบบไหนปฏิบัติตามนั้นแต่ก็ดูครูนะ ครูเวลานี้ก็ไม่แน่นัก ดูท่านถ้าครูคนไหนกินเหล้าครูคนไหนสูบบุหรี่ ครูคนไหนคิดคดทรยศต่อชาติทำลายความสุขของปวงชนครูประเภทนี้ไม่ควรจะเอาเป็นตัวอย่าง เพราะว่าไม่มีมัญญาตและจริยาของครูแต่ครูที่แท้จริงเขาต้องสอนในด้านของความสุขและด้านของความดี แต่ครูนี่เป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาติก็น่าเสียดายบรรดาลูกหลานที่รัก พ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาติถ้าบังเอิญเสียไปแล้วก็คนทุกคนในชาติจะกลายเป็นคนเสียหมด แต่ก็จงอย่าลืมว่าคนไทยครูในประเทศไทยนับเป็นแสนแสนคนอาจจะถึงล้านคน ครูทุกคนไม่ใช่เสียทั้งหมด ที่ดีมีมากแต่ที่เสียก็อาจจะมี เราก็คุยกันต่อไปเอาแต่คนดีก็แล้วกัน เมื่อมโหสถไม่ได้แสดงธรรม คือพูดปรารภความประพฤติที่ดี เทวดาไม่ได้ฟัง เทวดาก็เลยไม่ชอบใจเพราะว่ามโหสถต้องหนีไปเทวดาจะได้ทราบความสุจริต ของมโหสถเป็นอย่างดีแต่ความจริงเทวดานี่เขารู้ว่าอารมณ์เป็นทิพย์ ใครคิดอะไรเขายังรู้เลยไม่ต้องพูดหรอก นึกว่าจะทำเทวดาก็รู้ แต่เรื่องการที่เทวดาจะเข้าไปห้ามไปปรามเขามันเกินวิสัย อย่าคิดว่าเทวดาต้องช่วยอย่างนั้นได้เทวดาช่วยอย่างนี้ได้มันเกินวิสัยความเป็นจริงลูกหลานที่รัก ท่านอาจจะช่วยได้แต่ในด้านของความดี แต่ว่าถ้ากฎของกรรมคือความอิจฉาริษยาเขามีขึ้นมาเทวดาก็ช่วยยากเหมือนกัน นี่เทวดาจึงได้ดำริว่าให้ต้องการให้มโหสถกลับมาอยู่บ้านตามเดิม การถึงเวลากลางคืนเทวดาจึงแหวกเศวตฉัตรออกมา ถามปัญหากับพระเจ้าวิเทหราชสี่ข้อ นี่ฟังปัญหาของเทวดานะ ที่โบราณ ที่โบราณเขากล่าวว่าคนดีผีคุ้ม ปัญหาข้อที่หนึ่งก็คือว่าคนที่ทำร้ายร่างกายคนอื่นด้วยมือ และเท้ากลับเป็นที่รักของผู้ถูกทำร้าย พระองค์เห็นว่าผู้ที่รักนั้นได้แก่ใคร นะข้อไม่ดี ทำไม บุคคลที่ทำร้ายบุคคลผู้อื่นด้วยมือและเท้า กลับเป็นที่รักของผู้ถูกทำร้าย บุคคล ขอพระองค์ทรงเห็นว่าผู้ที่รักนั้นเป็นได้แก่ใคร ปัญหาข้อที่สอง บุคคลด่าผู้อื่นด้วยความรัก ไม่อยากให้ผู้ด่านั้นได้รับอันตราย บุคคลผู้ถูกด่าย่อมเป็นที่รักของผู้ด่า พระองค์เห็นว่าใครเป็นที่รักของผู้ด่าเออ ต้องคิดนะ ข้อที่หนึ่งว่าคนที่ทำร้ายร่างกายคนอื่นด้วยมือและด้วยเท้า กลับเป็นที่รักของบุคคลผู้ถูกทำร้าย พระองค์เห็นว่าเป็นที่ผู้ที่เป็นที่รักนั้นได้แก่ใครมันมีที่ไหนเนาะเทวดาอารมณ์ถามกันเนาะ ให้ปัญหาคนนี้มันแก้ยาก สองบุคคลด่าคนอื่นด้วยความรัก ด่าด้วยความรักมันมี มันไม่น่าจะมีนะลูกหลานที่รักก็ฟังเรื่องต่อไป แล้วก็ไม่อยากให้ผู้ถูกด่านั้นได้รับอันตราย คนผู้ถูกด่าย่อมเป็นที่รักของผู้ด่าเอาละสิ รักแล้วก็ด่าต้องคิด พระองค์ทรงเห็นว่าใครเป็นที่รักของผู้ด่า สามบุคคลที่กล่าวตู่กันด้วยถ้อยคำที่ไม่จริง โต้เถียงทักท้วงกันด้วยถ้อยคำที่หล่อแหล แต่เป็นที่รักของของกันและกัน พระองค์ทรงเห็นว่า เห็นว่าได้แก่เรื่องนี้ได้แก่ใครนั้นปัญหาข้อนี้ว่ายังไง บุคคลที่กล่าวตู่ตู่โดยกันตู่ตู่กันไปตู่กันมาในเรื่องที่มันไม่จริง โต้เถียงทักท้วงกันด้วยถ้อยคำที่หาประโยชน์ไม่ได้หล่อแหละหล่อแหละ แต่เป็นที่รักของกันและกันพระองค์ทรงเห็นว่า ปัญหานี้ได้แก่ใคร ปัญหาข้อที่สี่คนที่นำข้าวน้ำผ้า และเสนาสนะคือที่นั่งของบุคคลอื่นไป แต่กลับเป็นที่รักของบุคคลผู้เป็นเจ้าของ พระองค์ทรงเห็นว่านี่ได้แก่ใครโอ้โห เทวดานี่แกนำเอาปัญหาโลกแตกมาถามมันมีที่ไหนนะไอ้คนตีเขา ด้วยมือกระทืบเขาด้วยเท้าแล้วเขาจะรักโอ้โหเอาเอาฟังท่านต่อไป ลูกหลานนั่นหลายฟังแล้วคิดออกไหม นั่งนึกนั่งคิดดิ ลองใช้ปัญญาก่อนที่จะฟังมโหสถแก้และพระราชาแก้วันนี้มโหสถคงยังไม่ได้แก้ เป็นนั้นว่าพระราชาได้ทรงสดับปัญหาเทวดาก็หมดปัญญาที่จะทรงแก้ได้ จึงขอผลัดว่าจะแก้ปัญหา ทั้งสี่ข้อนี้ในวันรุ่งขึ้น เทวดาก็อนุญาต และกำชับว่าหากพระองค์แก้ปัญหานี้ด้วยพระองค์เองไม่ได้ หรือว่าหาผู้อื่นมาแก้ไม่ได้พระองค์จะต้องรับเทวทัณฑ์อย่างหนักคือต้องถูกลงโทษจากเทวดา เมื่อการถูกลงโทษจากเทวดานี่ไม่รู้แกจะลงโทษแบบไหนนี่มันยุ่งให้สตังค์แกก็ไม่เอา สำหรับพระราชาเมื่อทรงสดับแล้วก็ทรงหวาดหวั่นต่อเทวทัณฑ์ คือกลัวถูกเทวดาลงโทษอย่างยิ่ง ตลอดคืนก็บรรทมไม่หลับคืนนอนไม่หลับวันรุ่งขึ้นเช้าตรัสเรียกบัณฑิต ทั้งสี่มาเฝ้า ครั้นบัณฑิตทั้งสี่มาเฝ้าพร้อมหน้ากันแล้วตอนนี้หัวยังโลนอยู่ พระองค์จึงสั่งตรัสถามอาจารย์เสนกก่อนว่าท่านอาจารย์ เมื่อคืนนี้เทวดาผู้สิงอยู่ณเศวตฉัตร ได้มาถามปัญหาแก่เราสี่ข้อ เราขอผัดว่าจะรอถามพวกท่านดูก่อน ท่านอาจารย์เสนกช่วยตอบปัญหาข้อที่หนึ่งก่อน แล้วพระราชาก็ทรงตรัส ปัญหาข้อที่หนึ่งที่เทวดาถามให้เสนกแก้ ปัญหาข้อที่หนึ่งคือว่าคนที่ทำร้ายร่างกายผู้อื่น ด้วยมือและด้วยเท้า กลับเป็นที่รักของผู้ถูกทำร้ายพระองค์ทรงว่าบุคคลนั้นได้แก่ใคร ฟังอาจารย์เสนกเขาตอบ อาจารย์เสนกได้ฟังเทวปัญหาข้อที่หนึ่งแล้ว ก็บ่นอบอิบ ว่าปัญหาบ้าบ้าบอๆนี่มาถามได้ ใครทำร้ายอะไรรักอะไร เป็นอันไม่เห็นเงื่อนงำ มามองไม่เห็นว่าปัญหามันจะตอบแบบไหนได้ นั่งมือตาลอยหันไปปรึกษากับอาจารย์อีกสามคน อาจารย์อีกสามคนก็คิดไม่ออกเหมือนกันจึงกราบทูลว่าหมดปัญญาพระเจ้าค่ะ แล้วก็พากราบถวายบังคมลากลับ เมื่อพระราชาทรงกระวนกระวายในพระทัยอย่างยิ่ง เพราะว่าจะอาศัยอาจารย์ทั้งสี่ก็หมดหวัง เพราะว่าไม่มีหวังเสียแล้วหมด ตอบไม่ได้กลับบ้านไม่รู้ทำยังไง ทรงเกรงว่าจะถูกเทวดาลงโทษ ถ้าแก้ปัญหาไม่ได้ ทรงครุ่นคิดอยู่จนกระทั่งถึงกลางคืน ตอนกลางคืนนั้นเองเทวดาได้ออกมาถามอีกว่า เนี่ยว่ายังไงพระองค์ทรงแก้ปัญหานั้นได้หรือยัง พระราชาจึงได้ตรัสว่าข้าพเจ้านำปัญหาไปถามบัณฑิตทั้งสี่แล้ว เขาก็ไม่รู้เหมือนกันข้าพเจ้าก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ในเมื่อเราไม่รู้ทำไง แต่ว่าที่พระราชาตอบกับเทวดาเนี่ยใจเต้นตึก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 กลัวกระบองเทวดาเทวดาก็ถือกระบองใหญ่มา เมื่อพระราชาตอบว่าไม่รู้เทวดาจึงได้ขู่ว่าเนี่ยพระราชา อาจารย์ทั้งสี่นี่จะไม่รู้อะไร ข้าพเจ้าจะบอกให้ปัญหานี้เว้นจากมโหสถบัณฑิตไม่มีใครที่จะแก้ได้ ขอพระองค์จงเรียกมโหมโหสถบัณฑิตให้มาแก้ปัญหานี้ ถ้าไม่เรียกมโหสถบัณฑิตมากล่าวแก้ปัญหาข้าพเจ้าจะเอาค้อนเหล็กนี่เห็นไหมเห็นไหม ค้อนเหล็กที่มีไฟลุกโชนนี่เห็นไหมเห็นเห็นไหมเทวดาถือมาด้วยนะ จะฟาดกระบาลของท่านให้แตกแหลกลานไปทั้งตัวโหให้ก็แตกตัวก็แตกจะเผาด้วยไฟ ที่ติดมากับค้อนโอ้โห พระราชาค้อนเทวดาก็ใจเต้นพับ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 ว่าตายแล้ว ตายแล้วเทวดาเล่นท่านี้ลูกแก้วเหี้ยตายคราวนี้แน่ เป็นอันว่าเทวดาไม่ได้เตือนให้สติต่อไปว่าจะได้เตือนต่อไปว่า พระองค์น่ะ ช่างไม่มีความคิดอะไรพระองค์ ช่างงมงายเสียจริงๆ ความจริงไอ้ความงมงายนี่โง่เง่าเต่าตุน ในเมื่อไฟมีอยู่มือดีแล้วแหมไม่ควรจะเป่า เป่าแสงหิ่งห้อยอีกเลยอะไร เขาบอกในเมื่อไฟมีอยู่ดีแล้ว ก็ไม่ควรจะเป่าแสงหิ่งห้อยเสียเลยนี่หมายความว่า คนดีที่มีปัญญา ได้แก่มโหสถบัณฑิต คนมีปัญญาเนี่ยพระพุทธเจ้ากล่าวว่าแสงสว่างอื่นใดจะสว่างเหมือนปัญญาไม่มี เพราะแสงอาทิตย์ก็ดีแสงพระจันทร์ก็ดีแสงไฟก็ดี ถ้าเราจะจุดขึ้นสว่างถ้ามีอะไรบัง ฮะ และมีอะไรบังก็ไม่สามารถจะส่องแสงเข้าไปได้ อย่างในถ้ำเนี่ยแสงอาทิตย์ส่งเข้าไปไม่ถึง แต่ว่าแสงของปัญญานี่สามารถจะส่งเข้าไปทุกจุด เหมือนกับเราเก็บของไว้ในหีบในห่อในตู้ ในที่ลึกในที่มืด เก็บแล้วก็ปิดสนิท แต่ว่าถ้าเรายังมีปัญญาคือมีสติสัมปชัญญะ เราจะรู้ได้ว่าของสิ่งนั้นอยู่ที่นั่นของสิ่งนี้อยู่ที่นี่ เพราะว่าปัญญาเป็นแสงสว่างเป็นกรณีพิเศษ ฉะนั้นขอบรรดาลูกหลานที่รัก เรื่องปัญหานี้วันนี้ก็ตอบไม่เสร็จ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะหมดเวลาก็ต้องขอลาก่อน อย่าลืมนะว่าถ้าคนดีผีคุ้ม นี่มโหสถบัณฑิตถูกอาจารย์ทั้งสี่ ก็แรงแต่อาจารย์ทั้งสี่ก็รับโทษทันที่ตนทำไว้ ฉะนั้นขอบรรดาลูกหลานที่รักทั้งหลายจงอย่าเอาอย่างบัณฑิตทั้งสี่แม่อาจารย์เสนกเป็นต้นเพราะเป็นคนเลว จงปฏิบัติตนเช่นเดียวกับมโหสถแล้วและนางอมรผู้เป็นปัญญา ลูกหลานทั้งหลายโดยทั่วหน้าจะเป็นคนมีความสุขสำหรับในวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและลูกหลานที่รักผู้รับฟังสวัสดี